เริ่มต้นอย่างที่บอกไปคืองานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนมนะครับ ในปีนี้เริ่มกันอย่างคึกคัก ยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกครับ ที่เวทีกลางภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนมครับ นายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ เป็นประธานเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนม สอบประจำปี 2568 และงานยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลก โดยกำหนดจัดอย่างที่บอกไปครับ 12 มื้อ 12 คืน เริ่มมาตั้งแต่ 27 กันยายน ไปจนฮอด 8 ตุลาคมครับ กิจกรรมสำคัญก็คือการจัดแสดงซุ้มวิถีชีวิตคนเฮ็ดเรือไฟริมฝั่งโขง การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม และม่านน้ำประกอบพลุรักโลก แสงไฟแห่งศรัทธา และการจัดแสดงเรือไฟบกอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง การแสดงเรือไฟเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การไหลเรือไฟโบราณและเรือไฟจากอำเภอต่างๆ รวม 12 ลำ การลอยกระทงสาย การประกวดธิดาเรือไฟ และการแสดงศิลปวัฒนธรรม ออกร้านมัจฉากาชาดนะครับ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป ตลาดมหาดไทยแซ่บเวอร์ รวมไปถึงการแสดงดนตรี เช็คอิน สวนดอกไม้พร้อมประติมากรรมโคมไฟ อ๋อ นี่แบบครบทุกด้านนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะ 7 ตุลาคม ข้ามมื้อนี้ไปก่อนนะครับ ไปเบิ่งมื้อไฮไลท์กัน ตรงกับวันออกพรรษา เพิ่นสิมีไฮไลท์ก็คือพิธีรำบูชาองค์พระธาตุพนม 8 โมง 9 นาที อัญเชิญไฟพระฤกษ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ให้นำไปจุดต่อบนเรือไฟทุกลำ เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดของการจัดงาน นอกจากนี้ครับยังมีการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาวนครพนม ยกระดับประเพณีไหลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกครับ